โอเคครับ ก็มาต่อนะครับ ก็ตะกี้เนี่ยผมได้ทำการไปแก้ไขโค้ด backend นะครับ ที่เจ้าตัว Vue จะไปเรียกว่าถ้าเกิด user เนี่ยมันมีอยู่แล้วเนี่ยนะครับให้ไม่สามารถ register ได้ คือให้มัน return กลับมา error ซึ่งถ้าเกิดงงๆเนี่ยก็ให้นึกภาพถึงที่ตรงเขาเรียกว่าตรงนี้นะ ตอนจังหวะที่ register เนี่ยผมจะเรียก เอ พี ไอ ตัวนี้ใช่ไหมครับ ที่ชื่อว่า register นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัว เอ พี ไอ register เนี่ยก็ยิง request ไปที่ backend นะครับ ถ้าผมตรวจสอบว่า username ที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ผมจะ return กลับไปเป็นคำว่านก ก็เลยส่งผลทำให้ตรงนี้ได้เป็นค่า false นั่นเองทันไหมนะครับ ซึ่งก็มาพิสูจน์กันว่าตรงนี้จะได้จริงไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเป็น false ปุ๊บเนี่ยผมจะทำการ ดักเข้าเคสนี้ว่า เฮ้ย fetching status มัน fail นะนะครับ ก็จะส่งผลทำให้นะครับในหน้า register ของเราเนี่ยนะครับ ตัวดัก error ที่ผมดักไว้อยู่ก็คือตรงบริเวณแถวนี้มั้งฮะ alert นะฮะ ขออนุญาตนะตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาว่า register fail นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเขาเรียกว่าใส่หมายเหตุก็ได้ว่า register fail นะครับเช่นอาจจะเป็นคำว่าอะไร duplicate นะครับ duplicated username ก็คือ username มันซ้ำนะ หรือเป็นเมื่อ invalid invalid username อะไรก็ว่านไปนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราจะไปวาง logic กันเองนะครับ คราวนี้ผมก็จะกลับมาตรงนี้ ลอง refresh ดูนะครับ ผมมี username ที่เป็น test หนึ่งอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผมพยายามจะใส่ไปอีกทีหนึ่งนะครับ มารอนะครับ delay ก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดผมใส่ username ที่ยังไม่เคยมีระบบ เช่น test สิบนะครับครับแล้วกดเข้าไป อันนี้ก็น่าจะสำเร็จ แล้วก็วิ่งกลับมาที่หน้านี้ได้นะครับ โอเคป่ะ บางคนอาจจะให้มันดูดีหน่อยในการเขาเรียกว่า ให้มันขึ้นมาว่า success อ่าก็ก็ได้นะครับ เป็นลักษณะของ dialog success นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกกันทีหลังนะครับ เอาละในส่วนของเจ้าตัวนะตัว Pinia นะครับ State Management เนี่ยใน part ของตัว Auth เนี่ยน่าจะจบประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาความรู้เนี่ยนะครับมาทำอะไรบางอย่างต่อก็คือเช่นนะครับ ตอนจังหวะที่เราไม่ล็อกอินเนี่ยนะครับ header แล้วก็เมนูมันไม่ควรจะโชว์ถูกต้องป่ะนะครับเดี๋ยวต้องทำการเขียนว่าถ้าเกิดตอนจังหวะเข้ามาหน้าล็อกอิน header กับเมนูยังไม่ทำการล็อกอินเนี่ยนะครับห้ามโชว์นะ แล้วก็หลังจากที่ล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย header แล้วก็เมนูเนี่ยก็ถึงจะโชว์ได้นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ